โค้ชเรย่าบินลัดฟ้าจากออสเตรเลีย แถลงข่าวแต่งงานคู่รัก LGBTQ ฉลองไทยประกาศสมรสเท่าเทียมผ่านพรบแล้ว เป็นอีกหนึ่งเซเลบริตี้สาวมากความสามารถสำหรับเรย่า รัชยา นิลกรรณ์ หรือเจ้าของธุรกิจ Rayya Tax Agent บริษัทที่ปรึกษาและบริการดูแลบัญชีและภาษีให้กับคนไทยในออสเตรเลีย หรืออดีตโค้ชเรย่า แบรนด์เวฟ ที่ล่าสุดบินลัดฟ้าจากประเทศออสเตรเลียกลับไทย พร้อมประกาศแต่งงานกับคู่รักสาวนอกวงการ แทม ณัฐฐิมณฑ์ แสนยามาศ โดยงานนี้ทั้งคู่จับมือร่วมแถลงข่าว พร้อมประกาศตัวเป็น LGBTQ หรือคู่รักยูริ ณ ห้อง Max 20 The Curve Neighborhood อ่อนนุช 17 โดยงานแต่งงานของทั้งคู่เตรียมจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ หลังจากการแต่งทั้งคู่ยังเตรียมแผนอยู่ร่วมฉลองประเทศไทย ประกาศใช้พรบสมรสเท่าเทียมในวันที่ 22 มกราคมนี้ด้วยค่ะ
เรย่านะคะรัชยานิลกันนะ ก็จริงๆก็อยู่ประเทศออสเตรเลียเนาะเป็นผู้สอบบัญชีมีสำนักงานบัญชีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วอดีตก็ยังเคยมาที่เมืองไทยลุยในเรื่องของปริญญาเอกในส่วนของจิตใต้สำนึกต่างๆ mindfulness นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ได้กลับมาอีกครั้งก็ครั้งนี้ก็มาในกรณีพิเศษก็คือมาพบรักแล้วก็จัดการแต่งงานที่จะเจอขึ้น
ว้าย
<laughs> ถือว่าเป็นกรณีพิเศษกว่าทุกครั้งค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแทมมี่นะคะณัฐิมนต์แสนยามาศค่ะ ก็ได้พบรักกับเรย่าค่ะ
วิ
ก็คือออกมาติดตามเรย่าค่ะ
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านดู
ก็ช่วย
ค่ะ ดูแลทุกอย่างค่ะ
แต่ก่อนพี่เขาก็เหมือนกับเป็น senior admin อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งอสังหาประมาณ 20 กว่าปีเนาะ
ค่ะ
แต่พอเราเจอกันแล้วก็ตัดสินใจ แต่เรื่องมันยาวกว่านั้นก่อนจะตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
โอเคก็จริงๆก็เป็นเพื่อนในกลุ่ม LG ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะกลุ่ม Social LG ก็เหมือนแนะนำกันให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกเราก็แบบ เราก็ไม่ได้คือยังไงดีอะเราก็เคยคบผู้ชายมาแล้วก็ผิดหวังกับการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะโสดแล้วเราเบื่อกับการใช้ชีวิตคู่นะคะแต่ตอนหลังพอเริ่มแบบอายุมากขึ้นซึ่งปีนี้ก็28เต็มพอดี
ใช่ครับเออ
ค่ะก็คิดว่าโสดไปเยอะๆก็น่าจะเราควรจะมีคู่บ้างก็เลยคิดว่า เราจะลองคบผู้หญิงดูเพราะว่าเราอยากได้ใครที่รู้สึกว่าเข้าใจได้คุยกันเข้าใจในอายุขนาดนี้ดูแลกันและกันอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเจอเขาอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเขาเข้ามาจีบแหละเราก็ยังไม่ได้ให้เบอร์เขาแต่ว่าเราก็เลยบอกว่าโอเคเอาไลน์มาถ้าพร้อมแล้วจะ add ไปแล้ววันนึงเรารู้สึกพร้อมเราก็เลย add ไป
พี่แทมทำไมถึงคิดที่จะจีบพี่เรย่าคะ
ก็เห็นเขาสวยน่ารักดีมีเสน่ห์แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยสเปคของเราเลยค่ะ
ตอบความจริงสิคะ
<laughs>
แต่พี่เรย่าเองตอนนั้นก็ยังไม่ได้ชอบพี่แทมใช่ไหมคะ
ยังคือแบบยังนะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าคุยกันแล้วคุยกันได้คุยกันดีเข้าใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็ผมยาวตอนนั้นเขาผมยาว
ค่ะ
ผิวสีแทนๆหน้าตาซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะไม่มีพิษไม่มีภัยแต่พอคบปั๊บคือพี่เขาก็แบบพอคบปั๊บเหมือนเขาเริ่มรู้ว่าเราจะคุยเราจะชอบอย่างเงี้ยเขาก็ไปตัดผมสั้นเลยเหมือนแบบทำตัวเป็นทอมเลยอะ
ค่ะ
เพราะเขาจริงๆเพราะว่าเขาคิดว่าแต่ก่อนเราคบแต่ผู้ชายกับทอมมา
ค่ะ
และนี่น่าจะเป็นทางถนัดของเราแต่จริงๆคือแบบไม่ไหวแล้วฉันเบื่อ <laughs>
เออเออเออ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะพบผู้หญิงคบผู้หญิงผมยาวแบบในแนว
อ่า
sapphic อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยแรกๆก็แบบเหมือนเราคาดหวังในตัวเขาสูงแบบถ้าคุณจะมาเป็นทอมคุณก็ต้องดูแลฉัน take care แล้วมันก็จะมีจุดที่แบบสะดุดอ่ะ จนสุดท้ายเราก็เลยบอกว่าโอเคพี่คะช่วยกลับไปเป็นตัวเองเหมือนเดิม
ค่ะ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่เขากลับไปเป็นตัวเองเหมือนเดิมอ่ะอันนั้นอ่ะมันถึงจะโรไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ
และส่วนของพี่แทมนะคะทำไมถึงแบบตัดสินใจที่จะบุกพี่เรย่าเลย
ก็ มีความตั้งใจอะค่ะที่อยากจะมีเขาในชีวิตก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างคิดว่ามันเป็นทางถนัดแล้วก็อยากเอาชนะใจเขา
ค่ะ
ก็เลยทำทุกวิถีทางค่ะ
ใครขอคบใครก่อนคะ
ครั้งแรกแทมมี่ขอเขาแต่งงาน
ว้ายเลยเหรอคะ
เลยค่ะ
ขอก่อนขอคบก่อนสิขอเป็น
ไม่คบหรอกขอแต่งงานเรา
อ๋อ
แฟน
ขอเป็นแฟนก่อนเป็นคนขอค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เอาดอกไม้ไปให้แล้วก็บอกว่าเป็นแฟนกันนะ
แล้วพี่เรย่า say yes เลยไหมคะ
ก็ คือแบบแล้วเขาเอาวิดีโอคือเขาเอาดอกไม้มาแล้วเขาก็เอาคลิปวิดีโอมาถ่ายเราดู เราก็แบบว่า เอาก็ได้ค่ะลองคบดูก็ได้คือเราก็คุยกันมาสักพักแล้วล่ะค่ะหลายเดือนแล้วเราก็ว่าโอเคก็ได้ค่ะลองคบดูแต่ตอนนั้นเขาก็ผมยาวนะเขาก็ยังไม่ได้ปรับตัวเองให้แมนให้ห้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเป็นแฟนปุ๊บเขาก็แบบปรับตัวเองให้ห้าวเราก็เลยแบบคบไปคบมาสัก
ค่ะ
2-3 เดือนเราก็แบบพี่เขาขอแต่งงานแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยต้องกลับไปเป็นตัวของตัวเองก่อนนะเราถึงจะแต่งด้วยอะไรอย่าง
ใช่
อยากให้พี่แทมมี่เล่าเหตุการณ์นั้นหน่อยที่เราตัดสินใจขอพี่เรย่าเป็นแฟน
เงี้ย
และจัดการเตรียมการยังไงบ้าง
ก็ตั้งใจมาอยู่แล้วอะค่ะก็จัดหาดอกไม้แล้วก็คิดว่าเดี๋ยว จะต้องไปขอเขาเป็นแฟนนะคะเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ไทยแน่นอนอาจจะต้องกลับต่างประเทศเราก็กลัวว่าวันหนึ่งเราจะแยกกันนะคะเราก็เลยเหมือนแสดงความจริงใจเลยว่าเราอยากมีเขาในชีวิตแล้วก็อยากคบเขาเป็นคนสุดท้ายอะค่ะ ก็เลยขอเขาแต่งงาน
วันนั้น พี่แทมมี่กลัวไหมครับพี่เรย่าจะปฏิเสธเรา
ณตอนนั้นไม่มีความกลัวนะคะ คือเป็นไงก็เป็นการสักตั้งหนึ่งอะค่ะ ถ้าจะปฏิเสธอะไรก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วก็เราก็ได้ลองแล้วที่จะบอกความในใจของเราความตั้งใจของเราค่ะ
ค่ะขอย้อนกลับไปที่พี่เรย่านิดนึงเราเปลี่ยนยังไงครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่เรย่าบอกว่าชอบผู้ชายมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะทำไมถึงมาเป็นพี่แทมมี่คะ
เปลี่ยนอะไรคะ อ๋อค่ะ ทำไมถึงเป็นพี่แทมมี่ใช่ไหมคะ มันเหมือนเราอิ่มกับการคบผู้ชายแล้วเนาะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวทุกอย่างเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม อย่างอื่นในชีวิตเราไปได้สวยไปได้ดีแต่ทำไม แล้วเราก็แต่ก่อนเราก็จะเป็นแบบคบทอมสลับผู้ชายตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เหมือนกับมันทำไมมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาเจอพี่แทมแล้วเหมือนกับเราก็รู้สึกว่าการคุยแบบผู้หญิงผู้หญิง มันเข้าใจกันง่ายอะไรก็แบบด้วยกันได้เงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือทางของเรา
ค่ะ
ค่ะ
พี่แฮมมี่ล่ะคะก่อนหน้านี้มีแบบคบแบบผู้ชายมาบ้างไหมเคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยคบทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาปิดจบเป็นพี่
ใช่ค่ะ
เรยา
ใช่
ถามเรื่องครอบครัวนิดนึง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างทั้งสองครอบครัวเลยทางพี่เรย่าเนี่ยที่บอกไปสักครู่นี้ก็คือมีน้องมีลูกแล้ว
ใช
เขาว่ายังไงบ้างกับการตัดสินใจครั้งนี้ของเรา
่ โอ้เขา happy มากนะคะเขาบอกว่า mom แบบ mom เก่งมากอันเนี้ยอาจจะเป็นคือพวกเขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ mom ค้นพบตัวเองจริงๆแล้วเขาเชียร์เต็มที่อะค่ะลูกๆนะคะ
ครับ
ส่วนคุณพ่อก็คือแต่ก่อนคุณพ่อจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของหญิงหญิงชายชายแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อเห็นว่าเออเราก็ดูแลตัวเองได้แล้วที่ผ่านมาลูกก็เคยคบผู้ชายแล้วก็ไม่ได้สมหวังเนาะทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้ก็ดูลูกมีความสุขกว่าทุกครั้งดูจะไปกันได้ดี ก็เลยคุณพ่อก็แบบ happy ไปด้วยอะค่ะพี่แทมก็เข้าหาเก่งแรกๆก็ซื้อช็อกโกแลตของเล่นเลยลูกตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเข้าหาคุณพ่อทุกอย่างก็ท่านก็ยอมรับค่ะ
ครับผมและครอบครัวทางฝั่งพี่แทน
ส่วนแทมมี่ก็ตอนนี้มีแค่คุณพ่อนะคะก็คุยให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อก็บอกว่า จะเป็นอะไรพ่อก็ไม่ได้ติดอะไรถ้าอะไรที่เป็นความสุขของลูกพ่อมีความสุขกับลูกทุกอย่าง
พอ
พ่อยินดีด้วยค่ะ
พอพี่แฮมไปบ้านพี่เรย่ากังวลหรือว่าแบบยังไงบ้างไหมครับต้องไปเจอลูกเจอครอบครัวพี่เรย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกเจอลูกก่อนเนาะแล้วก็ครั้งที่สองก็ไปเจอคุณพ่อกับลูกเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็ไม่มีความกังวลอะไรอะค่ะเพราะว่าเราก็เข้าไปด้วยความจริงใจ ไม่ได้คิดไม่ดีอะไรตั้งใจที่จะคบเขาจริงๆก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรค่ะ
ค่ะขอย้อนกลับไปที่นิดนึงเนาะที่ออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
อยากจะถามเรื่องกฎหมายที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราแบบเปิดมาเราคบกันอะไรอย่างเงี้ย
กฎหมายที่ออสเตรเลียเหรอคะ
ใช่ใช่
กฎหมายที่ออสเตรเลียจริงๆการเรียกร้องสิทธิของเรื่อง LGBTQ เนี่ยมีมานานนานมากๆคือเป็น10 10ปีที่เขามีเรื่องขบวนพาเหรดมาดิกราสในทุกๆเดือนมีนาคมของทุกปีที่ทุกโลกจะทั่วทุกประเทศทั่วโลกจะต้องไปเข้าร่วมแต่ว่ากฎหมายจริงๆพระราชบัญญัติเนี่ยออกจริงๆคือปี 2017 ที่เขาสำเร็จนะคะ 2017 ก็พศไหนไม่แน่ใจเนาะก็นานแล้วเหมือนกันก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เกย์เลสเบี้ยนเนี่ยอนุญาตให้เหมือนกับ ทำ agreement เป็น civil partnership ก่อนที่ตัวจริงจะออกในปี 2019 ที่ว่าอนุญาตให้ ถือว่าเป็นสถานภาพที่สมรสเท่าเทียม ก็คือเป็น marriage ในช่วงปี 2019 นั่นก็คือก่อนประเทศไทยน่าจะ 5 ปีค่ะ ซึ่งก็ที่นี่เขาค่อนข้างเปิด แล้วก็มีความเป็นสากลค่ะ เราก็ดีใจที่ตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังจะมาเป็นสากลเหมือนกับประเทศอื่นๆ
ค่ะพี่เรย่าคิดว่ากฎหมายที่ออสเตรเลียกับบ้านเรานี่มันต่างกันยิบยับไหมคะ
ค่อนข้างถามว่าต่างกันยิบแบบไหม เขาก็มีกระบวนการของเขาเนาะ แต่ว่าสำคัญคือเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับ สวัสดิภาพ แล้วก็สิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียม เพราะในความเป็นจริงอ่ะ คนเราทุกคนอ่ะแม้แต่กลุ่ม LGBTQ อ่ะเราอยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วเราก็เคารพกฎหมาย เราไม่ได้อยากจะเป็นคนที่อยู่เหนือกฎหมายนอกกฎหมายหรือขาดสิทธิใดๆ ต่างประเทศอะเขาเห็นตรงนี้ เพราะว่าจริงๆ ชาว LGBTQ อะก็คือเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศในทุกๆด้าน คือทุกคนมีความเก่งมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ เราควรที่จะส่งเสริมให้เท่าเทียมกัน แต่อย่างประเทศไทยเนี่ยบางทีโอเคเข้าใจอาจจะมีเรื่องของอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนประเพณีหรืออะไรต่างๆ ที่เราก็ถือว่าโอเคดีที่เรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีหรือทุกอย่างไว้ แต่ว่าชาว LGBTQ เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำให้เสียศีลธรรม หรือทำให้ใครเดือดร้อนมีแต่จะช่วยให้สังคมเติบโตขึ้นในทางที่ดี ฉะนั้นเราเชื่อว่าเราทุกคนอะเคารพกฎหมายและอยากอยู่ภายใต้กฎหมาย การที่มีกฎหมายเนี่ยที่เท่าเทียมมาเป็นสิ่งที่ดีที่ในการพัฒนาประเทศให้สูงขึ้น แล้วก็ ให้สิทธิทุกคนมันเป็นการดูแลประชาชนทุกคนในประเทศให้อยู่อย่างสันติสุขค่ะ
ค่ะอย่างพี่แทมมี่กับพี่เรย่าอะไรเงี้ยใช้ชีวิตด้วยกันก็ต้องไปกินข้าวดูหนังอะไรอย่างงี้ด้วยกันใช่ไหมคะทีเนี้ยค่ะมันก็จะมีบางกลุ่มที่รับได้บางกลุ่มก็จะมองว่าเอ๊ะเคยเจอสายตาแบบเอ๊ะบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีนะคะใช่
เจอจนชินเลย
ยังไงยังไงบ้างคะพี่
เจอจนชิน เขาก็ผู้หญิงสองคน ทำไมดูสวีทกัน
อ่า
ก็จะมองแปลกๆค่ะ
แล้วตัวพี่แทมมี่คิดว่ายังไงบ้างคะพอเราเจอสายตาพวกนั้นนะคะ
ก็คิดนิดนึงว่าบางทีก็อาจจะยังไม่เขาอาจจะยังไม่ทราบถึงตรงนี้ค่ะความรักที่เป็นแนวนี้โดยเฉพาะคนที่
ค่ะ
เหมือนที่อาวุโสหน่อยอะค่ะที่เป็นอายุเยอะที่เขาอาจจะยังเป็นคนรุ่นเก่าค่ะก็จะมีบ้าง
เคยมีคำพูดอะไรที่รู้สึกว่ามันบูลลี่ถึงคู่เราไหมคะแบบแรงๆที่เรารู้สึกว่าอุ๊ย ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนะ มีเคยได้ยินแบบเพื่อนที่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่าแกคนก็จะคิดว่าแกวิปริตหรือเปล่า
แล้วเราตอบกลับไปไหมคะหรือว่าเราเลือกที่จะเงียบ
เราตอบกลับนะ
ค่ะ
เราตอบกลับก็แบบมันเป็นรสนิยมฉันความสุขของฉัน
อืม
ฉันมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนใคร
ค่ะ
แล้วบางทีฉันก็อยากจะให้ทุกคนที่พูดเนี่ยลองพิจารณาชีวิตตนเองก่อน ค่ะว่าเป็นยังไงก็จะพูดแบบนี้ <laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วก็เจอพบตอนนี้ก็ยังพบเจออยู่นะคะพบเจอ
พ บค่ะพบค่ะ
แล้วพอ
เขาอาจจะแย่บางทีเขาอาจจะอยากแย่
อ๋อแล้วพอเมืองไทยมันมีกฎหมายแบบสมรสเท่าเทียมได้จดทะเบียนสมรสได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับพี่แทมมี่และพี่เรยา
พี่แทมมี่นี่ พอเขาเดินพรายเขามีพรายกันนี่ก็เอาคลิปนี่ส่งให้ทางญาติหมดเลย <laughs> วันนี้เขาไปถึงไหนถึงไหน
ค่ะให้เขารู้ว่าตอนนี้แบบโลกไปถึงไหนแล้วความรักในแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิด
ค่ะ
เราดูแลตัวเองได้แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้ใครหรือสังคมเดือดร้อนนะคะเราก็รับผิดชอบแล้วก็เป็นคนดีในสังคม
แต่เหมือนดีนะคะก่อนที่พระราช เรื่องพระราชบัญญัติเนี่ยตอนนั้นที่ว่าเขาฉลองกันที่ว่าสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะจำได้เลยว่าในการทำประกันและเข้าโรงพยาบาลคือติด2เรื่องนี้
อืม
คือเขาบอกว่าขอชื่อญาติหน่อยค่ะพอเราบอกพี่แทมมี่ไป ขอเป็นญาติค่ะแล้วบางทีพยาบาลเขามองหน้ากันเนาะ หรือว่าคนทำประกันอะไรเงี้ยเขาก็
เขาก็ถามว่าความสัมพันธ์เป็นอะไรกับคนไข้คะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นแฟนเขาก็
บอกเป็นสามีภรรยาเราตอบเป็นสามีภรรยา
พยาบาลเขา พยาบาลเขามองหน้ากัน
เขาถามแล้วคน
นิดนึง
<laughs> ใช่เขามองหน้านิดนึงแต่คนทำประกันนะเขาถามว่าขอชื่อสามีกับภรรยาอีกครั้งสิคะแล้วชื่อก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะบอกไม่ทราบว่ามีคุณพ่อหรือว่าท่านอื่นที่เป็น แต่ว่าพอหลังจากสมรสเท่าเทียมฉลองแล้วเนี่ย ก็มีครั้งนึงที่เข้าโรงพยาบาล เขาพยาบาลเขามองหน้ากันแต่เขาก็เขียนอะเขาก็เขียนลงไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ค่ะอยากให้พี่เรย่าแทมมี่แบบบอกข้อดีมันดีกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมของออสเตรเลียกับประเทศไทยมันต่างกันยังไงมันดีอันไหนดีกว่าอันไหนยังต้องอยากให้ประเทศไทยเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นจุดข้อที่เราคิดว่าน่าจะด้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจ จริงๆก็ยังไม่ได้ลงเข้าไปในรายละเอียดจริงๆของกฎหมายที่ประเทศไทยเพราะว่ามันก็ยังเหมือนมีการปรับมีอะไรกันอยู่เนาะยังไม่อันนี้ ชัดเจน แต่ว่า ก็อยากให้ของเราเป็นถือว่าเป็นสถานะที่สมรสจริงๆนะเป็นแบบสามีภรรยาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมีสิทธิทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิทธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินการเข้าโรงพยาบาลหรือความเป็นผู้ปกครองของลูก อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เหมือนต่างประเทศอย่างต่างประเทศเขาก็จะเรียกสมมุติว่าถ้าเป็นชายเขาก็จะเรียกhusband กับ husband
อืม
เป็นหญิงเขาก็จะเรียก wife กับ wife แต่ก็แล้วแต่ถ้าใครอยากจะเป็น husband กับ wife ก็แล้วแต่ตาม แต่จริงๆยังไม่ได้แน่ใจมากว่ากฎหมายเมืองไทยจริงๆจะออกมาเป็นลักษณะไหนตรงนี้นะคะ
อืม พี่เรย่าแทมมี่ถือว่าเป็นคู่แรกๆเลยที่ประกาศแต่งงานเพราะว่าเขาจะผ่านในเดือนมกราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ได้ในเดือนมกราตื่นเต้นไหมคะถือว่าเป็นคู่แรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตื่นเต้นที่ว่าทำไมเรามาเจอกันช่วงนี้พอดีอย่างเงี้ยเนาะแบบรู้สึกแปลกใจก็รู้สึกว่าฟ้าลิขิตมามากกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่า พี่แทมก็เคยคบกับแฟนเก่า12 ปีเนาะเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสตรงนี้
ค่ะ
ใช่
พอเลิกปุ๊บแล้วมาเจอเราก็มาชนกับตรงนี้พอดีอย่างเงี้ยค่ะอย่างเราก็ไม่เคยคบผู้หญิงมาก่อนแต่คบผู้หญิงแบบลักษณะของ
ค่ะ
ทอมแล้วก็นะคะแล้วก็เคยคบผู้ชายแต่ว่าลักษณะ
ค่ะ
sapphic อย่างเงี้ยก็คือเป็นครั้งแรกพอครั้งแรกปุ๊บแล้วก็มีการสมรสเลยแต่ด้วยสถานการณ์คู่เราอ่ะเราก็อยากจะทำอะไรให้ถูกต้องเพราะว่ายังไงก็หวังจะให้เขาไปต่างประเทศด้วยกันคือไปอยู่ด้วยกันที่นั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้
ก็รู้สึกดีใจคิดว่าน่าจะเป็นชะตาลิขิตมามากค่ะ
ตอนนี้เหลืออีก2 เดือนแล้วค่ะต้องใกล้ถึงเดือนมกราแล้วมีการเตรียมงานยังไงบ้างคะตอนนี้
เตรียมงานแต่ว่าแต่งเดือนพฤศจิกา
อ๋อพฤศจิกาเดือนหน้าตอนนี้มี่การเตรียมงานยังไงบ้างคะ
ใช ก็เตรียมไป เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ เกือบเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อย
พี่เทมี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในงานไหมคะ
แดนซ์ใช่ไหม
อาจจะร้องเพลงรัก ความหมายดีๆให้หนึ่งเพลงค่ะ
เอ อพี่เรย่าล่ะพี่เรย่า
พี่ระยะเหรอ ต้องอุบเป็นความลับสิเราจะไปเซอร์ไพรส์ได้ยังไง
เอ อ
ค่ะ
อันนี้ถามอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เนาะมันมีบางคู่ในประเทศไทยตอนนี้เขาก็ไม่กล้าเปิดค่ะพี่เรย่าเขากลัวว่าสายตาสังคมในประเทศไทยก็จะจับจ้องจะด่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้พี่แทบพี่เรย่ากับพี่แทมมี่ฝาก
ค่ะ ทำก่อนก็ได้ค่ะ อะไรยะก็ได้โอเค
อะไรก็
ก็คือตอนแรกที่เมื่อกี้ถามว่าได้เตรียมอะไรในงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะตอนแรกเราก็เตรียมแบบ เดินหน้าก้าวเดินหน้าถอยหลังเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผู้ใหญ่ อย่างผู้ใหญ่ในสถาบันที่เราศึกษาอยู่ ผู้ข้าราชการหรือผู้ใหญ่ที่เราสนิทหรือคุณพ่อหรือครอบครัวจะมี feedback อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบเอ้ยเกิน1,000,000%ลุยเต็มที่แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าทางครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่แบบมายินดีมายินดีมาร่วมอะไรอย่างเงี้ยเอา เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยเคสของเราน่าจะเป็นเคสตัวอย่างที่ดี สำหรับคือผู้ใหญ่แต่ละท่านก็อายุแบบ70-80เนาะแล้วข้าราชการผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าเคสนี้เราออกไปน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว LG ที่แต่งงานกันนะถามว่ามีไหมไม่ใช่ไม่มีนะถ้าดูใน TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะแต่งกันแบบเงียบๆเงียบๆแล้วก็เหมือนกับเอาคนกันเองหรืออะไรเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งเขาโอเคสบายใจอย่างนั้นแต่ส่วนหนึ่งอาจจะแบบเอ๊ะเดี๋ยวใครจะว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็คิดว่าเคสนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้ทุกท่านรู้สึก
อืม
มั่นใจที่จะเปิดเผยมากขึ้นค่ะ
อืม พี่แทมมี่ล่ะ
ก็อยากให้ ความรักที่เป็น LGBTQ นะคะ ก็ให้มั่นใจแล้วก็ให้คิดว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ เมื่อเราพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับใครก็พยายามทำให้ประสบความสำเร็จให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ยินดีและดีใจมากๆที่ความรักของเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ แรกๆจนมาประสบความสำเร็จณวันนี้จนที่จะได้แต่งงานแล้วก็ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ
สุดท้ายแล้วก็อยากให้พี่แทมมี่พูดอะไรกับพี่เรย่าหน่อยค่ะ
ก็จะบอกว่าคุณเรย่าเป็นคนที่จิตใจดีมากๆค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ดูแลแทมมี่ดีทุกๆอย่างเลยค่ะ ก็ขอบคุณในความรักครั้งนี้ค่ะ ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณที่จะมีงานแต่งงานด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตอีกครึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีเป็นห่วงอะไรพี่เรย่าไหมคะเป็นการส่วนตัว
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ เรื่องงานนะคะ ก็ให้ทำงานแบบรักษาสุขภาพ ก็อย่าทำงานหนักและหักโหมจนเกินไปแล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ
พี่เรย่าล่ะคะอยากบอกอะไรพี่แทมมี่ไหมคะ
ก็จริงๆพี่แทมเขาจะพูดบ่อยว่าเขาว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แต่ลูกเป็ดขี้เหร่เราก็จะบอกว่าพูดแล้วสิ ลูกเป็ดขี้เหร่อะคืออาจจะไม่ได้เก่ง perfect อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าทำได้ทุกอย่าง ก็ขอบคุณที่พี่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตแบบเป็นความฟินของชีวิต ทำให้ทุกวันเหมือนมีน้ำหล่อลื่นหล่อลื่นหล่อลื่นหล่อเลี้ยงขอโทษนะคะเซนเซอร์
อ่ะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ ไปต่อค่ะ
เอาเริ่มใหม่หรือไปต่อ
ไปต่อค่ะไปต่อเลย
หล่อเลี้ยง
ขอบคุณที่ทำให้มันมีน้ำหล่อเลี้ยง ขอบคุณที่ทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงในชีวิตนะคะแล้วก็เติมเต็ม พี่น่ารักมากๆเลยพี่สามารถเติมเต็มในทุกส่วนที่เรย่าขาดได้แล้วก็เข้ามาเป็นความสมบูรณ์ในครอบครัวของเราแล้วก็มั่นใจว่ารักครั้งนี้จะต้องไปต่ออย่างแบบตลอดรอดฝั่ง ก็คงจะไม่ใช่ความผิดหวังที่ผ่านมาต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วสำหรับชีวิตเรย่าที่มีพี่เข้ามาในชีวิต
เป็นห่วงอะไรพี่แทมมี่ไหมคะ
ค่ะ ก็ ดูจะเก่งทุกด้านนะไม่น่าจะห่วง ก็ไม่มีอะไรที่ห่วงเขาเพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักและดูแลตัวเองได้อย่างดีและพร้อมที่จะดูแลผู้อื่น ค่ะ
โชว์หวานให้กล้องดูหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
โชว์หวานหน่อยโชว์หวาน
ทำยังไงคะไม่ค่อยได้ทำเลย
นี่หอมแก้มหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ทำเลยโอ้ยืนปลื้มเลย
ยืน
สวรรค์ยืนปลื้มเลยค่ะ
หนึ่งแหวนได้ไหมคะหนึ่งแหวนได้ไหมคะ
โชว์แหวนโชว์แหวนค่ะ
มือห่างเลยค่ะ มือห่าง ตัวเองเข้ามา
ค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว